สวัสดีจ้าอัปเดตพี่ญาตลาดพี่ญาคนรุมวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันเกิดพี่ญานะคะ ลูกค้าก็มาเยอะมากค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ใส่เสื้อสีแดงกันนะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะเขาจะเน้นสีแดงกันนะคะ ขายดีทุกร้านจ้ะร้านค้าขายถึง2 ทุ่มนะคะ ขายดีมากเลยค่ะนะคะ ร้านเบเกอรี่ยังเหลือเต็มอยู่นะคะเบเกอรี่นะคะเบเกอรี่ดูดนิ้วจ้า ขายดีทุกร้านเลยค่ะ วันนี้นะคะ ว้าวนะคะ ทุกร้านทุกร้านนะคะ คนก็เยอะมากค่ะ เยอะมาก ขายดีทุกร้านนะคะ อันนี้ร้านไข่หงส์ค่ะ ร้านไข่หงส์ ขายดีทุกร้านค่ะ ร้านผัดไทยขายดีจ้ะวันนี้ <laughs> ขายดีขายดีค่ะ ขายดีทุกร้านเลย
35 3 200ค่ะ
ร้านข้าวขาหมูในพลจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ <laughs> ใส่เสื้อสีแดงกันหมดพ่อค้าแม่ค้าวันนี้นะคะเฮงเฮงปังปังหมดเลยค่ะ <laughs> ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะวันเกิดพี่ญา ขาหมูในพล3 ขา 100นะคะ ไม่แพงเลยจ้ะขายถูกนะคะ ขายดีมากมีหางหมูนะคะ มี ขาหมูนะคะ ขาหมูเยอรมันนะคะ280ขายดีแทบทุกร้านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกชิ้นขายดีค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ขนมปังฮอนะคะ ขนมปังฮอ <laughs> ขายดีขายดีจ้า ร้านผลไม้ขายน้ำผลไม้นะคะ เราก็ไปดูโซนเบเกอรี่กันนะคะ โซนเบเกอรี่ขายดี วันนี้ขนมลูกชุบมาค่ะสวัสดีจ้า <laughs> ขนมลูกชุบอร่อยอร่อยค่ะ มาขายวันนี้นะคะ วันเกิดพี่ญาคนรุมนะคะ น่าทานมากมีส้มมงคลค่ะส้มมงคลสวยงาม ลูกค้ารุมค่ะร้านนี้ ขายดีทุกร้านเลยนะคะ ขายดีขายดีจ้ะ รวยรวยปังปังจ้า ขายดีค่ะ เราก็มาดูโซนเบเกอรี่นะคะ เบเกอรี่ขายดีจ้า <laughs> ขายดีขายดีจ้ะเบเกอรี่นะคะ คนก็เยอะมากค่ะ ขนมไดฟุกุจ้าไดฟุกุขายดีจ้ะไดฟุกุ10 บาทจ้าอร่อยอร่อยค่ะขวัญใจเด็กๆค่ะ มีสตรอเบอรี่ค่ะ ไส้ถั่วแดงจ้ะ ขายดีขายดีจ้ะ ว้าวคนเยอะมากนะคะช่วงนี้ก็9 โมงนะคะ9 โมงกว่าๆนิดๆนะคะ คนเยอะมากค่ะคนเริ่มทยอยมานะคะ ร้านปลาทูนะคะ ร้านปลาทู อ่า ขายดีทุกร้านเลยค่ะ ร้านเบเกอรี่ขายดีจ้ะ ร้านเบเกอรี่สุดติ่งจ้ะร้านนี้นะคะ
10 บาทเลยจ้าตัวละ10 บาท
เราเดินไปโซนทุเรียนเจ๊มดดูอีกนะคะ ว้าวทุเรียนขายดีจ้ะขายดีขายดี สวัสดีค่ะคุณมดวันนี้สวยมาก <laughs> สวยมากสวยมากค่ะวันนี้
ไม่ได้เอา
700 750
เอาแค่สองครั้งทำเราทำวันนั้นสามารถเราทำที่ ไอ้นั้นไม่รู้ เท่าไหร่
อันที่ทำกับพี่อ่ะได้ทำไหม ไม่ได้เอาเลย
ไม่ได้เอาเลยหนูไม่รู้
วันนี้แต่งตัวสวยมากจ้ะ <laughs>
วันนี้อ่ะย้ายมาจากปากช่อง เขาเลยไม่ได้เตรียม
ค่ะ
ไม่เจบอกเจสั่งเสื้อให้เลย
ไหนอ่ะ
จะไม่รู้ล่ะเจสั่งไหม เออ เจ๊ลืมไม่ใส่เสื้อแดง
เจ๊ไม่เห็นเตรียมหนูเลย
สวยมากเลยค่ะ ว้า ออกแล้วนะคะสวยมาก
มีดไม่คมเลย มีเล่มอื่นอีกไหม
เนี่ย
กล้ามขึ้นนะเนี่ยถ้าไม่ได้เปลี่ยน
ว้าว สวยมากค่ะ สวยมาก
ไอ้นั่นไอ้นกไป
ราคา 199
ขยับ ถ้าไม่นกก็นกไปเปลี่ยนไอ้กุ้งนกอยู่ไหน 3 5จ้า3 กล่อง 100จ้า ไอ้นกทำไมอ่ะ นกพยาไปที่ฟ้าไปเปลี่ยนตัวกุ้งไปที่ขยะ ไอ้เอาทุเรียนมาส่งเจ๊หน่อย
ขนมปังนะคะ เค้กโบราณ เค้กโบราณกล่องละ20ค่ะ
เปรี้ยว ค่ะ กระท้อน35จ้า เลือกก็ไม่เป็นนะ กล่องละ20จ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยว
199ใช่ไหมคะวันนี้
ใช่
กล่องละ199 ภูโตมาก
แล้วก็มีลูก เมื่อวานรู้เปล่ารู้ข่าวเปล่าก็จะขายลูกละ50 บาทกันนะ รู้ข่าวเปล่า
ทุเรียนน่ะเหรอคะ
ใช่
เริ่มขายหรือยัง
ยังไม่แตะต้องเลย
ค่ะ อ๋อมีโปรโมทนะคะวันนี้
มีพี่ยาปล่อยคลิปไปแล้วพี่เอกปล่อยคลิปแล้ว
ค่ะ มีทุเรียนลูกละ50 บาท
50
ไปปอกเองใช่ไหมคะ
มันยังดิบอยู่
ไปปอกเองนะ
ถ้าอยากมาฝากที่นี่ก็เอามาได้มันยังดิบอยู่
อ๋อ อ๋อดิบอยู่ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้แม่ค้าปอกก็หอบกลับมาได้
ค่ะ <laughs> มีโปรโมทนะคะวันเกิดพี่ยานะ ทุเรียนลูกละ50 บาทค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ